สวัสดีค่ะ แพทนะคะจาก RegentHome Car ค่ะ วันนี้นะคะแพทจะมารีวิวนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ ก็ปี สองพันสิบสาม นะคะ เป็น หนึ่งจุดหก จี นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ารถปีนี้รุ่นนี้และก็ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยยังจะน่าใช้อยู่ในปี สองพันยี่สิบ อีกหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าออปชันนะคะ หรือว่าแตกต่างอะไรจากรุ่นก่อนๆบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ โอเคสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ เป็น Generation ที่ สิบ รุ่นที่ สอง นะคะ แล้วก็เป็นตัว Minor Change Minor Change Minor Change คืออะไรนะคะ Minor Change ก็คือรถที่นำ Generation เดิมนะคะ มาปรับโฉมนะคะ โดยที่ยังคงเป็นตัวถังเดิมเอาไว้นะคะ ที่จะเห็นเปลี่ยนได้ชัดเลยก็คือจะเป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าไฟหน้านะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ที่มีการเปลี่ยนไปนะคะตัวนี้นะคะ รุ่นก่อนหน้านี้ที่ที่ทุกคนจะรู้จักกันเลยนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นหน้าหมูนะคะแต่ขึ้นภาพให้ชม แต่หลายๆท่านก็อาจจะเรียกหน้าแบนบ้างหน้าแหลมบ้างนะคะ ก็แล้วแต่ที่คนจะเรียกนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรถที่เป็นยอดขายมากที่สุดในโลก โอ้โห มากที่สุดในโลกเนี่ยก็คือมีมากกว่า สี่สิบห้า ล้านคันเลยนะคะลูกค้าถือว่าเยอะมากทีเดียวนะคะ เพราะแค่ในไทยเราก็หลายล้านคันแล้ว เพราะส่วนใหญ่นะคะ บ้านเราอ่ะจะนำรถ Toyota Altis เนี่ยไปทำรถรับจ้างหรือรถแท็กซี่กันนั่นเองนะคะ ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่เอาไปทำแท็กซี่นะคะ เพราะว่ากลุ่มคนที่จะทำรถรับจ้างหรือรถแท็กซี่เนี่ยเขาก็มีประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็งบประมาณนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะรถที่จะคุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดนะคะ ก็คงจะเป็น Toyota Altis ตัวนี้นะคะคันนี้นะคะเป็นรถที่อะไหล่หาได้ง่ายตามทั่วไปนะคะ จริงๆแพทไม่ต้องพูดเยอะเลย ลูกค้าจะรู้กันอยู่แล้วว่า Toyota เนี่ยเป็นรถที่อะไหล่หาง่ายมากนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างยอดนิยมทุกอู่นะคะ ก็จะมีอะไหล่ของ Toyota อยู่แล้วนะคะ แต่ รถเขาก็ไม่ค่อยมีปัญหานะคะ รถเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาลูกค้าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นเป็นรถที่ใช้ดีและใช้ทนมากเลยนะคะ ด้านในนะคะคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ หรือสีเบจนั่นเองนะคะ ปัจจุบันนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้นะคะก็ เจ็ด ปีเข้าไปแล้ว เจ็ด ปีรถแต่รถราคาอยู่ที่ประมาณ สองแสน ปลายๆนะคะ เจ็ด ปีแต่ลูกค้าดูสภาพ สวยงามนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย สภาพจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สังเกตได้จากด้านในนะคะเบาะหนังแท้เดิมนะคะคอนโซลภายในนะคะการเก็บงานรายละเอียดนะคะแล้วก็สภาพรถนะคะโดยรวมถือว่าดีมากๆนะคะลูกค้าแต่ถ้าให้เทียบกันแล้วนะคะกับรถที่รุ่นใกล้เคียงกันก็คงจะเป็นรถเอ่อ Honda Civic เอฟ ดี นะคะแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใช้งานได้ทนทานนะคะแล้วก็มีราคาที่ถูกลงนะคะ เครื่องยนต์แน่นแล้วก็ใช้งานได้ดีนะคะลูกค้าแต่คันนี้ไม่มีแก๊สนะคะแล้วก็คันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะคันนี้เป็นรถบ้านใช้งานปกตินะคะไม่ใช่รถแก๊สแล้วก็ไม่ใช่รถแท็กซี่ อ่าเสียงเครื่องแน่นดีใช้ได้นะคะแอร์ ลมแอร์ชัดเจนนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดูดูดู อ่ะ แอร์วิทยุนะคะแอร์เปิดปุ๊บเย็นปั๊บเลยนะคะแล้วก็วิทยุนะคะเสียงดังฟังชัดเจนนะคะไม่มีลำโพงแตก นะคะตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ Dual นะคะ เกียร์แบบ Tiptronic นะคะลูกค้าสภาพภายในนี่นี่นี่รถเจ็ดปีนะคะลูกค้ารถเจ็ดปีถือว่าสวยงามมากๆนะคะแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ นี่นะคะลูกค้าเก่าไม่เก่าให้ดูที่เพดานดูที่การรักษานะคะดูข้างบนนะคะ สะอาดใหม่มากนะคะแล้วก็คือข้างบนเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าฟูกใช่ปะคะมันจะไม่มีรอยขาดรอยเลอะหรือว่ารอยอะไรเลยลูกค้าดู คือสวยมากนะคะดูแลดูแลได้ดีมากนะคะแล้วก็ย้ำอีกรอบนะคะคันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะไม่ใช่รถรับจ้างนะคะแล้วก็ไม่เคยติดแก๊สมาด้วยนะคะเป็นรถบ้านใช้งานปกตินะคะ ไฟทุกดวงระบบไฟชัดเจนนะคะก็ยังใช้งานได้ดีนะคะพวกแผงกันเอ่อ บังแดดนะคะสภาพดีใช้ดีมากเลยทีเดียวนะคะกับรถเจ็ดปีนะคะคุ้มค่ามากลูกค้า ทุกอย่างอุปกรณ์ใช้งานได้ปกตินะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะมีติดฟิล์มแล้วให้เรียบร้อยด้านหลังนะคะ เป็นเบาะแถวยาวนะคะนั่งได้ประมาณ สองถึงสาม ท่านนะคะตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นช่องเสียบใส่เขียบบุหรี่นะคะ พรมด้านในนะคะสะอาด อันนี้เป็น Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นี่นะคะด้านหลังนะคะค่อนข้างใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะลูกค้าจุของได้มากเลยทีเดียวนะคะจะเป็นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆนะคะได้ สองถึงสาม ใบเลยนะคะ อุปกรณ์นี่ อะไรยางอะไรเครื่องมือถอดล้อแม่แรงมีครบนะคะ อุปกรณ์ค่อนข้างครบเลยนี่ยางอะไรเหมือนไม่ได้ไม่ได้แตะพื้นเลยนะเนี่ย ไม่ได้ใช้งานเลยภายในค่อนข้างสมบูรณ์ถ้าใครสนใจนะคะอยากได้เป็นชุดแต่งด้วยนะคะอยากตกแต่งให้เป็นแนว ที อาร์ ดี นะคะเราก็สามารถทำได้นะคะ ตัวนี้นะคะแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ได้นะคะ ตัวนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะแล้วก็แม็กเดิมนะคะเป็นของโตโยต้าเดิมนะคะ ขอบยางสิบห้าค่ะจุดเด่นของเขานะคะก็คือหาอะไรได้ง่ายมากๆนะคะมือหนึ่งมือสองหากันได้ทั่วไปนะคะซ่อมง่ายบำรุงง่ายนะคะแล้วก็ถูกออกมาเพื่อใช้งานโดยเฉพาะนะคะลูกค้ารถเนี่ย Toyota Altis เนี่ยค่ะเป็นรถที่ในโชว์รูมของเรานะคะก็ทำยอดขายได้อันดับต้นๆเลยนะคะ Toyota Altis เนี่ยเป็นรถเก๋งขนาดกลางนะคะถ้าจะให้ใหญ่เลยก็คือคงจะเป็นพวก Camry นะคะเรียกได้ว่าน่าใช้นะคะราคาประหยัดนะคะใช้งานได้ดีทนทนทนทานนะคะแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะของเรานะคะมีการเก็บงานเก็บสีเก็บรายละเอียดแล้วก็ทำความสะอาดให้ลูกค้านะคะพร้อมใช้งานเลย นี่นะคะเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะคะ เครื่องยนต์เครื่องยนต์แท้เดิมนะคะไม่มีการตัดต่อหรือดัดแปลงสภาพใดๆนะคะรถที่ออกไปจากของเรานะคะก็คือเราจะมีการดูแลบำรุงรักษานะคะให้แล้วเรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะและที่สำคัญนะคะรถที่เข้ามาหาเราทุกคันเนี่ยจะเป็นรถที่ รถดีรถสวยนะคะไม่มีชนไม่มีจมน้ำแล้วก็ไม่มีกอไม้ค่ะ สวยทุกจุดนะคะ คานแท้คานเดิม ใครที่ได้ไปหรือว่าได้เป็นเจ้าของคันนี้นะลูกค้าจะคุ้มมากๆเลยนะคะ โอเค นะคะก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะเป็น Toyota Altis คันนี้นะคะก็แนะนำค่ะรถใช้ในเมืองนะคะวิ่งต่างจังหวัดก็ได้สบายๆนะคะหรือว่าจะไปใช้ในสำนักงานหรือว่าเป็นรถรับจ้างนะคะทำ ทำงานเพิ่มเติมทำงานเสริมนะคะแพทก็ยังแนะนำในส่วนของ Toyota Corolla Altis คันนี้อยู่นะคะคันนี้ของเรานะคะมีการตรวจ inspection นะคะ inspection คืออะไรนะคะ inspection เป็นรายงานการตรวจสภาพรถยนต์ทั้งคันนะคะลูกค้าทั้งเครื่องยนต์ภายนอกภายในและโครงสร้างนะคะลูกค้าสามารถนะคะที่จะขอเล่มรายงานได้จากน้องเซลล์ได้เลยนะคะเรามีรายงานให้ครบถ้วนเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ดูรถไม่เป็นนะคะก็สามารถซื้อรถได้ที่ RegentHome Car เลยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ หวังว่ารีวิวนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ หรือว่าเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจของใครหลาย ๆ คนนะคะ หรือว่าใครอยากสอบถามข้อมูลด้านในเพิ่มเติมก็ติดต่อทางเพจ inbox ได้เลยนะคะ วันนี้แพทก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ RegentHome Car ด้วยนะคะ